ผมพี่น้องสวัสดีครับผมเกษตรมือใหม่ครับ เกษตรมือใหม่นะครับผม มื้อนี้ผมก็สิให้พืชน้ำครับพืชน้ำ หอยผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับพี่น้อง หาครับหลังจากที่ผมไปเก็บมาจากธรรมชาติครับ <coughs> มีบ่อ อยู่หน้าเจ้าของนะครับ นี่ครับจะมีตกหน่อยผักตกใหญ่นะครับผม การทำเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แห้งเจ้าของก่อนครับ ใส่แห้งเจ้าของหาให้มันเต็มกำลังก่อนครับ แล้วก็สิ่งใดบ่มีจังคอยซื้อคอยหาเอาครับผมครับพี่น้อง หลังจากที่เราไปเก็บผักตบมาแล้วเราก็ต้องควรล้างซะก่อนเพราะเราเก็บมาจากธรรมชาติเราบ่ฮู้ว่า อันทงนาหรือ อันหนองคลองบึงสิมี คนใส่ยาฆ่าหญ้าบ่นู่นนั่นนี่บ่เนาะครับเนาะพี่น้องเพื่อความรอบคอบครับ เราต้องล้างทำความสะอาดออกก่อนครับ ครับพี่น้องเดี๋ยว ล้างแล้วผมสิพาเอาลงไปให้หอยกินครับ ให้หอยกินน้ำแล้วก็เป็นหม่องให้หอยอาศัยน้ำครับผม หลังจากที่เราล้างนะครับทำการล้างเนาะพี่น้องเนาะ ล้างมันเราก็เอาไว้ให้มันติดไปกับผลมันเลยครับนี่ครับ สางออกครับพี่น้อง สางออก นี่ครับ เอาได้มาแบบนี้แล้วเราก็ให้มันสะเด็ดน้ำสักคราวครับ หาครับพี่น้อง ก็ลงมาให้เลยครับ นี่ครับเขามารอกินนะครับอ้าวเด็กๆกิน ครับผมครับ พี่น้องกลางคืนเขาก็สิออกมาเห็นเลยครับนี่ครับ เขาก็เข้าไปจัดจักหน่อยนึงครับพี่น้อง ผมครับพี่น้อง เชอรี่ทองเขาเริ่มสิออกมาแล้วครับมันก็กระจายให้เขากินครับ ครับได้การเลยครับ อันนี้เป็นผักตบหน่อยด้วยครับพี่น้อง นี่ครับกระจายไปเขากินเลยครับ เขาจะมากินของเขาเองเลยครับพี่น้อง นี่ครับ กลางวันนี้เขาสิเข้าไปอันหลบอยู่ตั้งไต่นี่นะครับ หลบอยู่ใต้รากผักตบนี่ครับ ไปครับพี่น้อง นี่ครับ มีแบบหน่อยและแบบใหญ่ครับ เขาก็เหมือนเดิมครับพี่น้อง เศร้าเศร้าเศร้า เศร้าเศร้า มันสะเด็ดน้ำครับ มาครับพี่น้องตัวนี้เป็นบ่อหอยโข่งครับตอนนี้ ครับพี่น้องเบิ่งครับ หอยโข่งออกมาเต็มเลยครับพี่น้องเขาก็ เอาให้เขาเลยครับพี่น้องที่นะครับ แมนเบิดเลยครับนี่ครับนี่ คุณครับเขากำลังเดินทางออกมาอีกครับ ครับเขาก็สิออกมาทากินหนึ่งสินะครับพี่น้องทุกมือได้ครับ พืชน้ำให้ได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเป็นพืชน้ำนี่มันสิบ่ ค่อยเน่าเสียนะพี่น้องบ่คือหัวอาหารครับ บ่คือหัวอาหารหรืออาหารเสริมต่างๆครับ นี่ครับพี่น้อง การเตรียม การให้อาหาร นี่ผมก็สิไปให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เชอรี่นำครับ เพื่อเมื่อกี้ผมเพิ่งล้างบ่อเขาครับ นี่ครับ ผมเพิ่งล้างบ่อเขาครับ ล้างบ่อ นี่ครับ นี่พี่น้อง เขาก็เริ่มจูบกันแล้วครับ เพราะว่าเขาได้น้ำเมื่อกี้พี่น้องนี่ครับ ถืกเปลี่ยนน้ำปุ๊บเขาสิเกิดแบบนี้เลยครับพี่น้อง จับคู่กันโลดตัวครับ มิฉะนั้นคันเฮาอยากให้หอยไข่ไวนี่ครับ เฮ็ดแบบนี้เลยครับ เปลี่ยนน้ำดูๆ ครับ ครับ เดี๋ยวเขาสิกินเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกหอยเชอรี่พันธุ์พื้นบ้านครับ ภูธรครับผม นี่แหละครับ การให้อาหารพืชน้ำนี่ครับพี่น้อง เขาก็จะขึ้นมาถ่ากินแบบนี้เลยครับ นี่ เดี๋ยวมาเก็บครับไข่ครับ เฮาก็สิบ่กวนใจเขา เฮาก็ค่อยเก็บครับนี่ครับ โข่งก็สิเริ่มออกมากินเหมือนกันครับพี่น้องนี่ครับ ครับ ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เฮาเอาลงไปเขากินได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็หาพืชน้ำจากธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มาให้หอยเฮากินได้ครับผม เดี๋ยวต่อไปผมก็สิพาเอาพวกแหนแดง พวกจอบกุหลาบนะครับ มาให้เพิ่นอาศัยให้เพิ่นกินนำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิพาขยายพันธุ์แหนแดงครับ เพื่อลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารครับ แต่เฮาให้กินพืชน้ำธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงให้เป็นธรรมชาติที่สุดครับ อันนี้เป็นหอยโข่งครับ หอยโข่ง อันนี้เป็นเชอรี่สีทองครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง ครับ พู้นครับ เขากำลังออกมานำครับพู้น กองทัพเขาครับ ครับ เฮาบ่ต้องกวนใจเขาครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม